โครงการฟาร์มตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพื้นที่ภาคใต้ ได้ดำเนินงานภายใต้โครงการฟาร์มตัวอย่าง ต้านภัยโควิด -19 จำนวน 15 แห่ง ได้แก่ จังหวัดพัทลุง 1 แห่ง จังหวัดสงขลา 1 แห่ง จังหวัดยะลา 2 แห่ง จังหวัดปัตตานี 5 แห่ง และจังหวัดนราธิวาส 6 แห่ง ปัจจุบันมีสมาชิกที่มาจากโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ทั้ง 15 แห่ง จำนวน 141 คน ซึ่งได้รับค่าแรงวันละ 150 บาทต่อคน ได้รับรายได้จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และการบริหารจัดการภายในฟาร์มตัวอย่าง ได้รับงบประมาณจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า และรายได้จากผลผลิตต่างๆในฟาร์ม การดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายในโครงการฟาร์มตัวอย่างด้านการเกษตร มีการปลูกพืชหมุนเวียนระยะสั้น เช่น ผักบุ้ง คะน้า พริก มะเขือ ข้าวโพดอ่อน เป็นต้น ซึ่งพืชเหล่านี้สามารถให้ผลผลิตไว และเป็นที่ต้องการของตลาด ปลูกพืชไม้ผล เช่น ฝรั่ง ชมพู่ ทุเรียน มังคุด ปลูกพืชไร่ เช่น ข้าวโพด อ้อย ปลูกไม้ประดับ เช่น ดาวเรือง บอนสี ปลูกข้าวพื้นเมือง เช่น ข้าวสังหยดเมืองพัทลุง และการเพาะเห็ดต่างๆ เช่น เห็ดนางฟ้า เห็ดโคน เห็ดแครง เห็ดหูหนู ซึ่งผลผลิตในด้านเกษตรเหล่านี้สามารถนำไปขายให้กับชุมชนและตลาดท้องถิ่นได้ ในโครงการมีการเพาะขยายพันธุ์พืชต่างๆ เพื่อใช้ในโครงการให้กับชุมชนและจำหน่ายได้ ด้านปศุสัตว์มีการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ เช่น ไก่ไข่ ไก่เบตง แพะพื้นเมือง ปลานิล ทั้งนี้ยังมีการผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ เพื่อใช้ในการเกษตรของโครงการ โครงการฟาร์มตัวอย่างได้นำผลผลิตด้านการเกษตรมาแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ ได้แก่ น้ำมันเบอร์รี่สกัดเข้มข้น ขนมเปี๊ยะไส้มันเบอร์รี่ กาแฟโรบัสต้าบ้านควนหรัน กล้วยฉาบ มันสำปะหลังฉาบ ปลาส้ม เป็นต้น และการแปรรูปวัสดุการเกษตรเป็นบรรจุภัณฑ์ เช่น แก้วไม้ไผ่ จานกาบกล้วย ถ้วยใบกล้วย เป็นต้น เนื่องจากสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด -19 ในปัจจุบัน ฟาร์มตัวอย่างทั้ง 15 ฟาร์ม ได้ดำเนินโครงการปลูกสมุนไพรต้านภัยโควิด -19 โดยมีฟาร์มตัวอย่างบ้านควนหรัน ได้เป็นแกนกลางในการร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการจัดทำโครงการ สงขลามหานครเกษตรอินทรีย์สะบ้าย้อยเมืองสมุนไพรต้านภัยโควิด -19 โดยจัดทำแปลงปลูกฟ้าทลายโจรแบบอินทรีย์ การส่งเสริมเพาะขยายพันธุ์กล้าฟ้าทลายโจร และแปรรูปยาสมุนไพรเพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิกและชุมชนในพื้นที่ ทั้งนี้ โครงการฟาร์มตัวอย่างในพื้นที่ภาคใต้ ได้จัดทำแผนการปลูกสมุนไพรต้านโควิด -19 ได้แก่ ฟ้าทลายโจร กระชายขาว และขิง จำนวนทั้งสิ้น 20 ไร่ 2 งาน เพื่อสามารถนำผลผลิตมาแปรรูป และเพาะพันธุ์กล้า แจกจ่ายให้กับชุมชนในพื้นที่ต่อไป